ง่วงยัง ง่วงยัง แล้วพี่เดินเข้ามาใหม่อ่ะ สวยจริงๆสวยธรรมชาติ ทั้งหน้าทั้งตัวธรรมชาติหมด เกิดมาก็สวยเลยแค่ดัด ดัดฟันเฉยๆค่ะหน้าเลยเปลี่ยน <laughs> แล้วมีคนถาม inbox เข้ามาเนาะโหยกับดาราของตัวเองเป็นดารา ถามว่าทำไมไม่ขายยาลดน้ำหนักเอออีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดอืมถามว่า พี่หมอไม่ขายยาลดน้ำหนักเหรอคะบอกจริงแล้วก็บอกก่อนว่าถ้าถามว่ากินไหมก็มีกินบ้างบางนะกินอยู่ที่ทำให้หุ่นกับขาเล็กแต่ด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยกินข้าวเย็นอยู่แล้วหุ่นก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องน้ำหนักนะคะตอนนี้หนัก สี่สิบเก้าสูงร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าเจอตัวจริงจะบอกว่าผอมผอมผอมกว่านี้อีกนะคะ ก็ไม่ค่อยกินข้าวด้วยเพราะกลัวอ้วน กลัวอ้วนเดี๋ยวอ้วนไม่อยากอ้วนเป็นผู้หญิงอ้วนมากไม่ดีเดี๋ยวไม่สวย ไม่รู้จะพูดอะไรตากล้องยิ้มใหม่อ่ะยิ้มอยู่นั่นแหละถ่ายไปยิ้มไป